สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ ช่องนารีนารีกับสามีออสซี่มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 นะคะ เดือนธันวาคม แล้วนาก็อยากกินคั่วกลิ้งอาหารแบบปักษ์ใต้อะค่ะนาก็เลยต้องมาทำเอง เพราะว่าในสวนนาก็มีทุกอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราอยู่ต่างประเทศ ถ้าเราอยากกินอะไรที่เหมือนบ้านเราเราก็ทำเอง แต่โชคดีอย่างที่นามีที่ปลูกผักไว้ในสวนนะคะ ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่จำเป็นที่ใช้แทบทุกมื้อค่ะ ค่ะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นาทำคั่วกลิ้งจะน่าทานแบบไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนาจะมาทำหมูคั่วกลิ้งนะคะ นาซื้อหมูมานี่ก็2โล4 2โล4นะคะ เกือบ2โลครึ่ง ก็ตกกิโลละ10 ดอลนะก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะพอๆกับราคาบ้านเรา นี่นาซื้อมา 24 ดอลกับ 78 สตางค์ แต่ว่านาจะไม่ทำหมด อันนี้มัน2โลครึ่ง นาจะตัดครึ่งหนึ่ง ทำแค่ประมาณสักกิโล นาจะทำเป็นหมูคั่วกลิ้ง
ตะไคร้เพื่อเอาไปตำพริกแกง นี่นะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด เอาไปสักกิ่ง นี่ค่ะ ได้ใบมะกรูดมาแล้ว แล้วนาก็จะขุดขมิ้น เนี่ยค่ะ มีต้นขมิ้นอยู่ ตัดขมิ้นไว้สักหน่อย เนี่ยค่ะนะเก็บ ใบบัวบกค่ะ เก็บไปแต่พอกิน แล้วนาก็จะเก็บใบกะเพราไปด้วยใส่ให้มันร้อน
เนี่ยค่ะ หมูนาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆมันจะได้เข้ากับ เครื่องแกงได้ง่าย แล้วก็ผักที่นาได้มาจากสวนนะก็จะล้างให้มันสะเด็ดน้ำ เนี่ยค่ะจะมีใบกะเพราขมิ้น ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ บัวบกค่ะ นี่ค่ะ นาจะหั่นตะไคร้ แล้วก็ พริกไทยดำเนี่ยค่ะผัก ไคร้พริกไทยดำแล้วนาก็จะตำเข้าด้วยกันก็จะใส่กระเทียมไปด้วย แล้วมาตำเข้าด้วยกัน พริกไทยนาจะใส่เยอะชอบร้อนๆเผ็ดๆค่ะ เมื่อนาตำพริกละเอียดแล้วนาก็จะใส่ตะไคร้ไปตำ เป็นพริกไทยละเอียดแล้วนะตะไคร้แล้วก็หอม ตะไคร้หอมกระเทียม ก็ขมิ้น ชอบขมิ้น สี นี่นาจะใส่ไป ขมิ้นด้วย เพื่อสีสันของคั่วกลิ้งจะเป็นสีเหลืองสวยงาม ตอนที่นาตำเครื่องแกงนะคะ นาจะเอาหมูมาต้มไว้ก่อน เพื่อให้หมูจะได้สุกเร็ว จะได้ไม่รอนานและก็ไม่ฉุนมากในบ้าน เพราะถ้าใส่เครื่องแกงแล้วผัดรอหมูสุกก็ประมาณ 15 นาทีมันจะ ฉุนมากแล้วก็จะมาต้มก่อนเพื่อให้หมูสุก แล้วก็ให้น้ำแห้งแล้วนาก็จะไปผัดกับ เครื่องแกงที่จะทำคั่วกลิ้งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตะไคร้พริกไทยกระเทียมหอมนะใส่ไปแล้วทีนี้นะก็จะมาใส่พริก โอ้ดูพริกสิคะ นาก็จะมาตำด้วยกัน นาจะหั่นก่อนจะได้ตำง่ายนะคะ นาลืมบอกว่ามีอันนี้ด้วยนะไปเก็บ ข่าอ่อนมาด้วยเพราะคั่วกลิ้งเราจะใส่ข่านะคะ ถึงจะอร่อยใส่ข่าอ่อนด้วย เนี่ยค่ะพอนาทำเครื่องแกงเสร็จหมูก็ จะสุกแล้วก็จะเหลือน้ำนิดๆเพื่อนาจะคลุกกับเครื่องแกง เนี่ยค่ะเครื่องแกงที่นาทำเสร็จแล้วนาจะไม่ตำละเอียดมากนะคะแล้วใส่เข้าไปด้วยกัน
แล้วก็มาผัดคลุกด้วยกัน เนี่ยค่ะหมูเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ ใส่น้ำตาลไป1ช้อนนะคะน้ำตาลทรายแดง แล้วก็รสดี1ช้อน รสดี1ช้อนด้วยค่ะ แล้วก็หัวข่าเนี่ยค่ะที่นาหั่นไว้ ข่าอ่อน แล้วนาก็จะใส่ พริกเพิ่มสีสัน แล้วก็คั่วให้แห้งแล้วนาก็จะใส่ใบมะกรูดที่ซอยไว้ แล้วก็ใบกะเพรานิดนึงที่จริงต้องใส่ใบลาค่ะแต่ไม่มี เนี่ยค่ะคั่วกลิ้งหมูเสร็จแล้วค่ะหอม
เครื่องแกง
พวกข่าใบมะกรูด หิวแล้วค่ะ
Ooh, spicy.
<laughs> มาค่ะเพื่อนๆมาทาน ข้าวด้วยกันค่ะ อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงพร้อมกันนี่นะมีบัวบก เขาบอกบัวบกแก้ช้ำในไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็เป็นสมุนไพรอย่างดีอะค่ะ โอ้เข้ากันได้ดีเลยค่ะใบบัวบก กับคั่วกลิ้ง
Matt's having his อาหารฝรั่ง
การไม่กินอาหารฝรั่ง อร่อยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกัน เนี่ยคนไทยต่างแดนหน้าบ้านอยู่ใกล้ๆมาทานด้วยกันเลยค่ะ
บางทีผมกินนิดหน่อย
สามีลอง แตงกวา อร่อยมาก นาใส่พริกไปเยอะ ร้อน เป็นไงบ้างสามี You taste my คั่วกลิ้ง
My God.
สามีบอก โอ้ my god
เผ็ดมาก
เผ็ดมากสำหรับฝรั่ง เพราะวันนี้ นาจะทำเอง กินเอง ไม่คิดว่าสามีก็จะกิน เขาเลยลองดูเขาบอกเผ็ดมากมาก โอ้ my god ของนากินเข้าไป ส่วนผสมสมุนไพรตอนนี้เหงื่อออก ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยค่ะ เหงื่อไหลแล้วค่ะ Burn your tongue.
Mm-hmm.
สามีบอกเขาลองมาหน่อยนึง ไฟออกปากแล้วค่ะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ นาก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเผ็ดมากตอนนี้ เหงื่อซกแล้วค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนแต่ขอบอกอย่างแซ่บอาหารปักษ์ใต้เนี่ยค่ะ <sighs> คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้า นารีกับสามีออสซี่ นาจะมารีวิวว่าบ้านหลังนี้ บ้านหลังแรกในชีวิตที่นาซื้อที่ออสเตรเลียไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะได้มาซื้อบ้านที่ต่างประเทศเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตนะคะ และเดี๋ยวฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะคะ subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นาด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่านาจะมารีวิวบ้านหลังนี้ที่นาซื้อ นาจะมาเปิดบ้านให้ดูนะคะ วันนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ